สวัสดีครับ ยังอยู่กันในชุดวิชา playlist เรื่องสถิตินะครับ และในวิดีโอตอนนี้นะครับมาเรียนรู้เรื่องของ Hypothesis Testing หรือการทดสอบสมมติฐานกันนะครับ ในการทดสอบสมมติฐานนะครับ เรามีstep หลักๆ อยู่ด้วยกันประมาณ 4 step ครับ ขั้นตอนแรกคือการตั้งสมมติฐานขึ้นมานะครับ ก็คือมีตัว null hypothesis กับตัว alternative hypothesis นะครับ โดย alternative hypothesis เนี่ยคือ สิ่งที่เราต้องการจะ prove นะครับ เป็นความเชื่อของเรานะครับ ในขณะที่ตัว H0 หรือ null hypothesis เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการจะ reject นะฮะ want to reject ครับหลังจากนั้นเราทำการคำนวณนะครับตัว test statistic นะครับ ซึ่ง test statistic ก็มีหลักๆด้วยกันคือ z test กับ t test นะครับ ซึ่ง z test เนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อเรารู้ SD ของ population หรือประชากรทั้งหมดที่เราสนใจ ซึ่งยากมากนะครับกับการที่ เราจะได้ใช้ตัว z test นะครับ แต่ว่า t test เนี่ยกรณีที่เราไม่รู้ครับ เราไม่รู้ standard deviation ของ population อันนี้เราก็ใช้ t test ได้ นะครับ ส่วน ถ้าเกิดว่าแต่จะมีเงื่อนไขหนึ่งนะถ้าเกิดว่ากลุ่มตัวอย่างเนี่ยมันใหญ่พอนะครับ คือ sample มันใหญ่พอนะฮะแบบเนี้ย z test กับ t test จะให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกันนะฮะเดี๋ยวผมไปลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการคำนวณ critical value นะครับ based on significant level ที่เราเลือกนะครับ สมมุติว่า significant level 5%นะครับ นั่นหมายความว่าโอกาสตัดสินใจผิด 5%นะครับ ซึ่ง confidence interval ก็จะคือ 95%นะครับ สุดท้ายทำการ compare นะครับ test stat ที่เราคำนวณมากับ critical value นะครับ เพื่อที่เราจะตัดสินใจครับว่า เราจะ reject ตัว null hypothesis หรือไม่นะครับ โดยขั้นตอนแรกครับที่บอกว่าให้ตั้งสมมติฐานนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับในการตั้งสมมติฐานเนี่ยนะครับคือให้ตั้ง alternative hypothesis ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราอยากจะ prove นะครับหลังจากนั้นค่อยตั้งตัว null hypothesis นะครับ ลองดูตัวอย่างครับ สมมุติว่าเรา ต้องการที่จะ test นะครับว่า population mean นะครับไม่เท่ากับ 2%นะครับ population mean เนี่ยคือ สมมุติว่าถ้าเป็นหุ้นนะฮะสมมุติว่าเป็น ภูมิภาค emerging แล้วกันนะ emerging market นะครับ population mean คือมันต้องไปเก็บ ทุกอย่างทุกตัวมานะครับ ในความเป็นจริงเราไม่ได้ไปเก็บหมดไม่ได้ไปเก็บหุ้นได้หมดนะครับ ฉะนั้นเราก็จะ draw sample ออกมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็มา test นะครับ ในที่นี้ถ้าเราบอกว่า population mean ไม่เท่ากับ 2%นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า มันมากกว่า 2 ก็ได้ครับ หรือว่าน้อยกว่า 2 ก็ได้ ซึ่งแบบนี้เราเรียก two tail test นะฮะ หรือว่า two side นะครับ เวลาที่เราตั้งสมมติฐานนะครับ ก็ผมบอกว่าให้ตั้งตัว alternative hypothesis ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ในที่นี้เราก็ตั้งมาครับว่ามันไม่เท่ากับ 2% ตัว null hypothesis ก็จะออกมาว่าเท่ากับ 2 นะครับ แล้วถ้าเป็น one side ล่ะนะครับ กรณีเป็น one side มันก็จะมีไปทางขวานะครับ กับไปทางซ้ายนะครับ สมมุติว่าในที่นี้นะครับเราต้องการ test ครับว่า population mean มากกว่า 2% นะครับ มันก็จะไปทางขวาแบบนี้นะครับ ส่วนในกรณีล่างนะครับ ถ้าเราต้องการ test ว่ามันน้อยกว่า 2% นะครับ ก็ไปทางซ้ายนะครับ ซึ่งเวลาตั้งนะครับ เราตั้ง alternative hypothesis ขึ้นมาก่อนนะครับ กรณีนี้ HA ก็มากกว่า 2% นะครับ แล้วก็ตัว null hypothesis นะฮะก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 กรณีล่างนะครับ ก็จะเป็น HA น้อยกว่า 2% นะครับ และตัว H0 นะครับ ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 2 นั่นเองนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ ในที่นี้นะครับ keyword คือ analyst นะฮะต้องการนะฮะ study นะครับ excess return นะครับว่าน้อยกว่า 5% นะครับทีนี้ถามว่าตั้งสมมติฐานได้ยังไงนะครับอย่างที่บอกไปเราตั้งตัว alternative hypothesis มาก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะตั้งว่า alternative hypothesis คือ mean น้อยกว่า 5% นะครับ เพราะฉะนั้นตัว null hypothesis หรือ H0 นะครับ ก็คือ mean มากกว่าหรือเท่ากับ 5%นั่นเองนะครับ ก็คือตอบข้อ B นะครับดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของ one side นะครับ ซึ่งไปทางซ้ายนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B ทีนี้ในการคำนวณ test stat นะฮะอย่างที่ผมบอกไปว่าเราต้องเลือกว่าใช้ Z test หรือ T test นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารู้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ Z test นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้นะครับ เราก็จะใช้ T test นะครับ แต่กรณีที่ต่อให้เราไม่รู้นะครับ แต่กลุ่มตัวอย่างมันใหญ่พอนะครับ large sample size นะครับ เราใช้ T test หรือ Z test ก็ได้ ซึ่งในการคำนวณค่า test stat นะฮะ เราใช้สมการนี้นะครับ ก็คือใช้ x bar นะครับ ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างนะครับ ลบด้วยตัวสมมติฐานที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็หารด้วย standard error นะครับ ก็คือเอา standard deviation หารด้วย root n นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับ และหลังจากนั้นเราเอา test stat นะฮะมาเทียบกับ critical value นะครับ ซึ่ง critical value เนี่ยก็จะ based on ตัว significant level ที่เราเลือกนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น confidence level นะครับ ด้านนี้เป็น formula ใน Excel นะครับ เรากดสูตรตามนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็น one tail นะฮะ ส่วนถ้าเป็น two tail เราก็กดตามนี้นะครับ มันก็จะได้ค่า critical value มาเพื่อให้เราเอาค่า test stat ที่คำนวณได้ไปเทียบ ส่วนกรณีถ้าเป็น t test นะครับ ด้านล่างนะครับ อันนี้ผมสมมุติตัวอย่างเป็น degree of freedom 20 นะครับ ซึ่งอันนี้ confidence level นะครับ 90 95 99 นะครับ ถ้าเป็น one tail นะครับ กดสูตร Excel ตามนี้นะครับก็จะได้ค่า critical value ออกมานะครับ ส่วนถ้าเป็น two tail นะ สูตร Excel ก็ใช้แบบนี้นะครับก็จะได้ค่า critical value ออกมา ซึ่งในที่นี้ผมไม่ได้พาไปกด Excel ให้นะครับ เนื่องจากว่าอยากจะให้วิดีโอสั้นกระชับนะครับ เพราะยังมีตัวอย่างอยู่อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับทีนี้ลองมาดูครับว่าในการตัดสินใจนะฮะ decision rule เนี่ยนะครับ นักสถิติก็บอกว่ามันต้อง set threshold ขึ้นมา ซึ่งก็คือ critical region นะครับแล้วถ้าตกอยู่ใน critical region นะครับ เราก็จะ reject H0 นั่นเองนะครับ ซึ่งโปรแกรมสถิติคำนวณให้แล้วครับว่าค่า critical region เนี่ยนะครับ คือค่าพวกนี้นั่นเองนะฮะเนี่ยนะครับ คือค่าพวกนี้นะครับ นะครับ นี่ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นค่านี้นะครับซึ่งโปรแกรมสถิติในที่นี้ก็คือพวก Excel นะเราใส่สูตรตามนี้นะครับทีนี้ลองดูครับว่าถ้าเป็น one tail test แล้วก็ two tail test critical value เป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็น one tail นะครับกรณีที่เราบอกว่า confidence interval คือ 95% นะฮะก็คือยอมให้เกิด error 5%นะครับ ตัว critical region คือช่วงนี้ครับ ถ้าตกอยู่ในช่วงนี้ครับ เรา reject H0 นะถ้าค่า test stat ที่เราคำนวณนะมันตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น two tail นะครับ ถ้าเป็น two tail test นะครับก็จะมี 2 ฝั่งนะครับ อย่างอันเนี้ย confidence interval 95%ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่เหลือ 5%มันก็หาร 2 นะครับ เป็นตรงนี้ 2.5 แล้วก็ฝั่งนี้ 2.5 นะครับ โดยถ้าเกิดว่าค่า stat ที่คำนวณมานะครับ มันตกอยู่ใน region ที่เป็น critical value นะครับ ที่เกินกรอบบนกับมากกว่ากรอบบนหรือน้อยกว่ากรอบล่างเนี่ยนะครับ แบบเนี้ยนะครับ เราก็ reject H0 นะครับนะเปรียบเป็นภาษาบ้านๆให้เข้าใจนิดนึงนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเครื่องนึงนะฮะแล้วเขาบอกว่าอายุการใช้งานนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ อายุการใช้งาน 10 ปีนะครับ ถ้าค่าที่เราคำนวณได้เนี่ย มันอยู่ใกล้เคียง 10อะครับถ้ามันอยู่ใกล้เคียง 10 แบบนี้มันอยู่6 มันอยู่ 6 มันอยู่ 7 นะฮะหรือมันอยู่ 9 หรือว่ามันแบบ 12 13 แบบเนี้ยนะครับแบบเนี้ยนะครับเราก็ เชื่อได้ว่าเอ้ยไอตรงนี้มันเป็นจริงใช่ไหมครับค่ะอายุการใช้งานที่เขาบอกนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดกรอบไปไกลนะครับไอตัว สมมติฐานนี้ก็สั่นคลอนนะฮะสมมติฐานนี้ก็สั่นคลอนและนะครับถูก challenge นะครับ ซึ่ง วิธีการนะครับที่เราจะ ตัดสินใจนะครับเราก็จะเอาค่า test stat เทียบกับ critical value หรือว่าดูจาก confidence interval ก็ได้นะครับ ทำได้ 2 วิธีนะครับ1 2 ตรงนี้นะครับก็คือ compare ตัว test stat ที่คำนวณได้นะครับเทียบกับ critical value นะครับซึ่งถ้าเกิดว่า test stat มันน้อยกว่า กรอบล่างหรือมากกว่ากรอบบนแบบนี้เรา reject นะครับอันนี้คือถ้าเกิดว่าเป็น two side นะครับผมยกตัวอย่างมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับกรณีที่สมมุติว่าเรามีค่ากรอบบนตรงนี้กรอบล่างตรงนี้นะครับเนี่ยถ้า test stat อยู่ในช่วงนี้นะครับเนี่ย นะซึ่งเป็น critical region นะครับแบบนี้เราก็จะ reject H0 นะครับก็คือมากกว่ากรอบบนขึ้นไปนะฮะหรือว่าน้อยกว่ากรอบล่างลงมานะครับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ compare ตัว สมมติฐานที่เราตั้งนะครับเทียบกับ confidence interval นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าค่ามันหลุดออกจาก confidence interval คือพูดง่ายๆคือ confidence interval ไม่สามารถเก็บค่าไว้ได้แบบนี้เราจะ reject H0 นะครับ ขีดเส้นไม่ตรง <laughs> เราจะ reject H0 นะครับ สมมุติว่า confidence interval นะฮะสมมุติเราบอกว่าค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนหุ้นในเอเชียนะครับ confidence interval ที่สักประมาณ 95% ของเรานะครับ มันบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 4 นะฮะกรอบล่างกรอบบนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า hypothesis ที่เราตั้งคือ 3 อย่างเงี้ยนะครับ มันก็อยู่ในช่วง confidence interval นะฮะ แบบเนี้ยเราไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ถ้ามันหลุดกรอบนี้ออกไปนะครับ คือถ้ามัน outside confidence interval นะครับ หลุดกรอบเนี้ยเราก็จะ reject H0 นะครับ ลองดูตัวอย่างกันนะครับ สมมุติว่าในที่นี้นะครับมีการตั้ง hypothesis นะครับนี่ นะครับ ก็คือตั้งตัว alternative คือ mean ไม่เท่ากับ 3 นะครับ แล้วก็ h0 นะครับ คือ mean เท่ากับ 3 นะครับแบบนี้นะฮะและ confidence interval นะครับ กรอบเนี่ยมันคือ 2.75 กับ 4.25 นะครับ นี่คือกรอบ confidence interval นะครับ ตรงนี้นะครับ lower bound upper bound นะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้ 3 มัน confidence interval มันเก็บค่านี้ไว้อยู่ในช่วงนี้ครับ เพราะฉะนั้นมัน fail to reject นะฮะตอบ 4 นะครับ นี่คือ confidence interval เก็บค่านี้ไว้ แล้วก็ mean ที่เราเลือกมันก็ตกอยู่ในกรอบนะครับ แบบนี้เราก็ตัดสินใจได้ว่า fail ไม่สามารถปฏิเสธนะฮะ fail to reject ตัว null hypothesis นะครับ ลองดูตัวอย่างเพิ่มนะครับ ลองดูตัวอย่างเพิ่มในที่นี้เอา ผมให้ดูก่อนเขาให้ test hypothesis นะฮะ โดยใช้ 5% level of significance นะฮะ พูดง่ายๆคือ 95% confidence interval นะฮะ แล้วก็ test โดยใช้ 95% confidence interval ด้วยนะครับ แต่ว่าในที่นี้ keyword อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็ data นะฮะ n มี 24 เดือนนะครับ ตัว mean เนี่ยคือ 1.5 แล้วก็ SD นะครับ คือ 3.6 แล้วสิ่งที่เขาต้องการ test ครับ ก็คือ เขา assume ว่าเป็น normal distribution นะครับ แล้วก็ต้องการ test actual result ครับว่า population mean นะครับ เป็น 1.1 นะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้นะครับผมเอา step นะฮะในการทำมาให้ดูนะครับ ซึ่งก็เริ่มจากการตั้ง hypothesis มาก่อนนะครับ ก็คือ mean ไม่เท่ากับ ตัว alternative hypothesis คือ mean ไม่เท่ากับ 1.1% นะครับ เพราะฉะนั้น h0 ก็คือเท่ากับ 1 ทีนี้ test stat นะฮะจากสมการในหน้าก่อนเมื่อกี้นะฮะยกมาอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเวลาที่เราคำนวณ test stat นะฮะผมข้ามมาตรงนี้ก่อนนิดนึงนะฮะเนี่ยเราก็ใช้สมการนี้นะครับในการคำนวณ test stat นะฮะ ซึ่ง 1.5 มาจากอะไรนะฮะ 1.5 มาจากที่บอกว่า mean เนี่ย 1.5 ตรงนี้นะครับเนี่ย นะเรารู้ว่า mean เนี่ยคือ 1.5 ในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใช้เลเซอร์ชี้ นี่ฮะ mean คือ 1.5 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบด้วย ตัว mean ที่เราตั้งไว้ใน ตัว hypothesis ของเรานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น s หาร root n นะฮะ s คือ standard deviation ตรงนี้ 3.6 นะครับ แล้วก็ n คือ 24 นะฮะ s หาร root n เราก็ได้ค่า test stat มา 0.54 นะครับ ทีนี้ค่า test stat เนี่ยแหละครับที่เราจะต้องเอาไปเทียบนะครับกับตัวค่า critical value นะครับ ซึ่งในที่นี้ critical value นะครับเป็น two tail นะฮะออกมา 2.609 คำว่าเป็น two tail คือเป็นลักษณะนี้นะครับ 2.069 นะฮะ อันนี้ก็ลบ 2.069 นะครับ ตรงนี้ นี่ฮะกับตรงนี้ นะครับ ถ้ามาตกอยู่ในช่วงเกินนี้นะครับ กับน้อยกว่านี้นะครับ อันนี้เราก็จะ reject นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า ตกอยู่ในช่วงตรงกลางนี้นะครับ อันนี้เราก็จะ fail to reject นะครับ ซึ่งวิธีคำนวณนะครับ อันนี้ก็เขาก็มีบอกให้ครับว่าไอ้2.6 ไอ้2.1 ง่ายๆนะฮะ2.1 ตรงเนี้ยมายังไงนะครับ ก็ใส่สูตรใน Excel แบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้ n คือ 24 นะฮะ degree of freedom มันคือ n ลบ1นะครับ ก็เป็น 23 นะครับ แล้วก็ไปป้อนสูตรใน Excel ตามนี้ได้นะครับ มันก็จะได้ค่าตัว critical value ออกมานะครับ ซึ่งพอมา compare กันนะครับ ไอ้ 0.55 มันตกอยู่ตรงไหนครับ 0.55 มันอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้นะครับ เวลาที่เรา make decision นะครับ เขาก็บอกว่า Fail to reject นะครับ เนื่องจากว่าไอ้ test stat ที่คำนวณได้เนี่ยมันอยู่ระหว่างนะฮะ มันอยู่ระหว่างตัว critical value นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือสรุปผลได้ว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอนะครับไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะ indicate ว่าตัว population mean เนี่ยมันไม่เท่ากับ0นะครับก็คือไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะ prove ไอตัวไม่ใช่ไม่เท่ากับ0ผมพูดไม่เท่ากับ 1.1 นะไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะ prove ไอตัว alternative hypothesis ที่เราตั้งมานะครับในขณะที่คำนวณแบบอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ confidence interval นะครับ ซึ่งวิดีโอตอนที่แล้วก็มีสอนคำนวณกันไปละนะครับมันคือเอา x bar นะครับบวกลบ margin error ซึ่งจริงๆ margin error เนี่ยเวลาที่คำนวณมือนะครับ มันคือเอา critical value นะครับ แล้วก็คูณกับ standard error ซึ่ง standard error ในที่นี้นะครับ มันคือ s ส่วน root n นะครับ ซึ่งคำนวณออกมาแล้วเบ็ดเสร็จนะฮะมันคือตรงนี้นะครับ ที่ระดับ 95%นะครับ confidence interval นะครับ เก็บค่าไว้นะฮะมันคือลบ 0.02 นะครับ กับ 3.02 นะครับซึ่ง 1.1 มันก็ตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบนี้นะครับเราก็ fail to reject นะครับ เพราะว่า 1.1 นะครับ มันตกอยู่ในกรอบ 95% confidence interval นั่นเองนะครับอันนี้เป็นตาราง อ๋อ อันนี้อาจจะให้ดูได้ครับว่าไอ้ค่า 2.1 ตรงนี้มายังไงนะฮะลองดูนะฮะ ถ้าไม่ใช้สูตร Excel นะฮะไม่ไปกด Excel ตามกรอบนี้เนี่ยนะฮะ ไม่ไปกด Excel ตามกรอบนี้นะครับ 2.1 นะฮะ เราก็ดูที่ degree of freedom 23 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ครับผมให้ดูนะฮะผมให้ดูนะ degree of freedom 23 นะครับนะฮะ แล้วก็ตัว test stat นะฮะมัน 95%นะครับเพราะทีนี้เราดูตรงนี้แล้วก็ลากลงมานะครับ 2.069 นะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะนี่คือค่านี้มาไงจะไปกด Excel ก็ได้นะครับ หรือใครใช้ภาษา R ใช้ภาษา Python นะครับ ก็กดได้ตามนี้นะครับ อันนี้ก็ใน textbook เขาก็มีอธิบายไว้นะครับโอเคนะครับ สุดท้ายเป็นบทบาท p-value นะครับ p-value เนี่ยจริงๆ เอามาตัดสินใจง่ายๆเลยนะครับ ก็คือถ้า p-value น้อยกว่าตัว significant level ที่ตั้งมาแบบนี้ reject h0 นะฮะแต่ถ้า p-value มากกว่า significant level ก็ fail to reject นะครับ เดิมทีเราบอกว่าเรามีโซนที่ reject คือตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้คือโซนที่ fail to reject นะครับ ทีนี้ p value มายังไงครับ อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่า p value ลากขึ้นมานะครับ p value คือโซนสีฟ้า นะโซนสีฟ้าซึ่งมันน้อยกว่าโซนสีส้มนะฮะที่เป็นตัว critical region นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่าแบบนี้อันนี้ก็คือ reject ตรงนี้ก็เช่นกันนะลากมา p value คือโซนสีฟ้า นะคือโซนสีฟ้าแล้วมันก็น้อยกว่าโซนสีส้มนะครับฉะนั้นก็ reject นะฮะแต่กลับกันนะถ้าเกิดว่า p value เกิดอยู่ตรงนี้ขึ้นมาลากมาอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยโซนสีแดงมันมากกว่าโซนสีส้มแล้วนะฮะแบบนี้ก็ fail to reject นั่นเองนะฮะหรืออยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราลากขึ้นมานะครับแบบนี้โซนสีแดงก็มากกว่าโซนสีส้มแบบนี้ก็ reject ไม่ได้นะครับทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะครับสมมุติว่า ตั้งสมมติฐานอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับคำนวณหาค่า p-value ออกมาได้ 3% นะครับ ประโยคไหนถูกต้องนะครับ ถ้า significant level คือ 1 กับ 5 นี่นะฮะข้อ A นะฮะ แล้วเขาบอกให้เรา reject คู่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้า 3 เนี่ย 3 เป็นไงครับ เดี๋ยวผมขอเขียนให้มันอยู่ด้านเดียวกันแล้วกันนะ significant level คือ 1 กับ 5 นะครับแล้ว p value ออกมาเป็น 3 อันนี้ 3 มากกว่า 1 อันนี้ 3 อันนี้น้อยกว่า 5 เรากลับมาที่กฎของเราตรงนี้นะครับ ถ้า 3 อันนี้น้อยกว่า significant level 5 แบบนี้จะ reject H0 นะครับข้อ B ดูดีนะฮะ reject ดู null hypothesis นะครับ at 5% นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็น 1 อันนี้คือ p value มากกว่า significant level ก็ fail to reject นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ reject ตัวนี้นะครับคำตอบก็คือข้อ B นี่ครับนี่คือการตัดสินใจโดยใช้ p value นะครับ เพราะว่าตัว p value นะครับมันน้อยกว่า level significant นะครับก็คือไอตัว 5% ตรงนี้นะครับแต่ว่ามันมากกว่า 1% นะครับ โอเคนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการทดสอบสมมติฐานนะครับก็ผมทวนสั้นๆอีกครั้งนะครับใน หน้านี้ก็ได้นะครับเราเริ่มจากตั้งสมมติฐานนะครับเราทำการ test stat ด้วยสูตรสมการนี้นะครับแล้วเราก็มาเทียบกับ critical value critical value หาได้จากการกดสูตรใน Excel นะครับหรือเปิดตารางขึ้นมานะครับพอเทียบเรามี decision rule ของเรานะครับเทียบเสร็จเราก็เลือกว่าเราจะตัดสินใจ reject หรือไม่ reject นั่นเองนะครับ สำหรับวิดีโอตอนนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ